ไปดูกันต่อค่ะเรื่องราวของการแจ้งเตือนมิจฉาชีพกันบ้างนะคะ
ค่ะ
ล่าสุดค่ะทางด้านของสมาคมประกันชีวิตไทยเตือนภัย SMS ค่ะ ที่อาจจะแอบอ้างเป็นบริษัทประกันชีวิต แล้วก็หลอกให้มีการกรอกข้อมูลส่วนตัวนะคะ โดยล่าสุดค่ะทางด้านของคุณสาระล่ำซำนายกสมาคมประกันชีวิตไทยเปิดเผยว่า ในช่วงที่ผ่านมาเริ่มมีมิจฉาชีพปลอมตัวเป็นบริษัทประกันชีวิตลวงเชิญชวนให้ผู้เอาประกันภัยหลงเชื่อ ใช้อุบายแจ้งให้ผู้ที่ได้รับข้อความสั้น SMS นำเรื่องผลประโยชน์ตามกรมธรรม์หรือเกี่ยวกับบริษัทประกันชีวิตมาใช้เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ สมาคมประกันชีวิตไทยจึงขอเตือนให้ผู้เอาประกันภัยอย่าหลงเชื่อกดลิงก์หรือกรอกข้อมูลส่วนบุคคล เมื่อได้รับข้อความสั้น รวมถึงตอบรับคำเชิญของคนที่ไม่รู้จักบนแพลตฟอร์มของ LINE ค่ะต้องสังเกตเบอร์โทรศัพท์ที่ส่งข้อความมาด้วยนะคะ เพราะว่ามักจะเป็นหมายเลขที่โทรมาจากต่างประเทศ หรือหมายเลขโทรศัพท์ส่วนตัว ข้อความดังกล่าวมักไม่มีการระบุชื่อผู้รับ ไม่มีเบอร์โทรศัพท์ให้ติดต่อกลับที่ชัดเจน หรือเป็นข้อความที่มีเนื้อหาที่ทำให้เกิดความวิตกกังวล หรือดีใจเป็นอย่างมาก จนทำให้ผู้รับข้อความนั้นไม่ได้ระมัดระวัง และตั้งข้อสงสัยนอกจากนี้นะคะ ข้อสังเกตอีกหนึ่งจุดก็คือลิงก์หรือว่าเว็บไซต์ที่ผ่านข้อความสั้น มักจะเลียนแบบให้ดูเหมือนเป็นลิงก์ของบริษัทประกันชีวิตที่ผู้เอาประกันภัยคุ้นเคย ถ้าหากว่าไม่แน่ใจในข้อความที่ได้รับมาว่าเป็นบริษัทประกันชีวิตหรือไม่ โปรดสังเกตที่ URL ค่ะ โดยลิงก์ที่ไม่ปลอดภัยมักจะขึ้นต้นด้วย http colon แล้วก็ backslash นะคะ ส่วนลิงก์ที่ปลอดภัยมักจะขึ้นต้นด้วย http แล้วก็ s ค่ะ คือต้องมีตัว s ต่อท้าย ซึ่งหมายความว่า secure หรือว่าปลอดภัยนั่นเองค่ะ
ตอนนี้ต้องระวังกันเลยนะคะ ยิ่งเรามีข่าวกันด้วยออกมาบอกว่าโดนแฮ็กบัญชีกัน 55 ล้านคน ล่าสุดทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยยืนยันมาแล้วนะคะว่าไม่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการข้อมูลรั่วไหลจากธนาคารหรือว่าแม้แต่ถ้าใครมิจฉาชีพเอา
ค่ะ อืม
55 ล้านคนที่แฮ็กข้อมูลไป ก็ไม่สามารถทำธุรกรรมได้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เรามีระบบ Security ในเรื่องของการทำเกี่ยวกับธุรกรรมการเงินกันด้วยนะคะ
ค่ะ
มาต่อ